เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับ เวลารู้สึกท้อ รู้สึกหมดไฟ ทำให้หลายๆอย่างในการใช้ชีวิตเนี่ย ดูแย่ลงเรื่อยๆ วันนี้พบกับพอดแคสต์ 5 วิธีการฮีลใจ ในวันที่หมดไฟ กับผม Bank Kromaticz ครับ ในวันที่มีปัญหา หรือความไม่สบายใจเนี่ย เริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ หลายๆอย่างเนี่ยช่างดูน่าเบื่อไปซะหมด จนเริ่มรู้สึกหมด passion เริ่มรู้สึกหมดไฟในการทำสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งใหม่ๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเป็นนะครับ บางครั้งเนี่ยอาการเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบของเรา ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมมี 5 วิธีการฮีลใจนะครับ เพื่อจะสร้างเป็นพลังบวกให้กับเพื่อนๆ เรามาดูวิธีแรกกัน คือการออกไปทานอาหารอร่อยๆ เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ว่าการออกไปทานอาหารอร่อยๆเนี่ย จะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง ยิ่งถ้าเป็นเมนูโปรดจากร้านประจำเนี่ย กับความอร่อยที่เราคุ้นเคย ยิ่งเสริมสร้างพลังบวกเนี่ย ให้เราได้ไม่มากก็น้อยเลยล่ะครับ วิธีที่2คือการซื้อความสุขให้กับตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของที่ตัวเองเคยอยากได้ ลิปสติกสีโปรดสักแท่งนะ หรืออาจจะเป็นนาฬิกาสวยๆที่เราเคยอยากได้สักเรือน ซึ่งการซื้อความสุขในตัวเองนั้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีฮีลใจเลย ที่สามารถเติมเต็มความรู้สึก ได้มากเลยล่ะครับ วิธีที่3คือการเสพสิ่งบันเทิง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีการฮีลใจนะครับที่สามารถทำได้ทันทีเลย คือการเปิดเพลงที่เราชอบฟัง ดูหนังที่เราชอบดู หรือการที่เราเนี่ยหยิบหนังสือเล่มโปรดมาอ่านอีกครั้งก็ได้นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้เรามีความสุขขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ วิธีที่4คือการออกไปเดินเล่นสัมผัสธรรมชาติ การที่เราได้รับบรรยากาศจากธรรมชาติเนี่ย เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปเดินเล่นริมทะเล ฟังเสียงคลื่นที่กระทบกับชายฝั่ง หรือจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์จากที่เที่ยวในธรรมชาติก็ได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย สามารถช่วยเติมพลังบวกให้ผมได้มากๆเลยแหละ วิธีที่ 5 คือการมองหาที่ระบาย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ส่วนตัวผมมองว่าช่วยได้มากนะครับ เพราะว่าการที่เรามีการระบายในสิ่งที่อัดอั้นตันใจมานานเนี่ย ให้กับแฟนฟัง หรือเพื่อนสนิทฟัง หรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อแม่ฟังเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกได้รับความปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในใจ ออกมาได้ไม่มากก็น้อยเลยแหละ และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 วิธีการฮีลใจในวันที่หมดไฟ หากเพื่อนๆนะครับ มีวิธีอื่นๆในการฮีลใจเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ eventpop.me สำหรับบทความดีๆ ที่ผมได้นำมาอ่านให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฟังพอดแคสต์ฮีลใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ